เสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเครื่องรางยอดนิยมของคนไทย เสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย วัดมงคลโคธาวาส เครื่องรางยอดนิยมของคนไทย มาแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ผู้ที่สะสมเครื่องรางล้วนปรารถนาผู้ใช้ประจักษ์ในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มายาวนาน ทั้งโชคลาภคงกระพันสูงส่งด้วยอำนาจตบะและเดชะ เหมาะสำหรับนักปกครองดูแลคนหมู่มาก ส่งเสริมดวงบารมีมีวาสนาการงานเจริญรุ่นโรจน์ เป็นเครื่องรางที่แกะจากเขี้ยวเสือ อูสิทธิกรจันทปัต Chef and Owner AKKEE Thai Delicacies Tasting Counter ผู้มีความชื่นชอบอาหารไทยตำราอาหารเก่าและเครื่องดื่ม ทำให้สองอย่างนี้ผสมผสานในร้านอาหารที่ชื่ออัคคี เชฟอูเลือกใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลประกอบอาหาร ใช้ถ่านและฟืนเป็นหลักตามแบบโบราณคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย เชฟอูยังสนใจสะสมวัตถุมงคล เช่นเสือหลวงพ่อปานตัวนี้ ใช้ดีมีอิทธานุภาพด้านเมตตามหานิยม